สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ แจ้งกันทุกคลิปทุก EP นะคะว่าพระน้องเป็นพระบ้านพระเหมาพระเช่าเหมารวมได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ อยากให้พี่ๆทุกท่านชมให้ชอบชมให้ถูกใจ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทจากยอดพระนะคะพี่ๆ หากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 36 แล้วนะคะพี่ๆ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมครั้งแรกน้องฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่ๆ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของน้อง เพื่อใน EP นั้นๆจะมีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางใดที่ถูกตาต้องใจอยากจะเช่าบูชาไปนะคะ วันนี้ 20 รายการเหมือนเช่นเคยค่ะพี่ๆ เปิดกันในราคาแบ่งปันให้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันนี้ยังไม่มีรับประกันให้นะคะ อย่าลืมชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนนะคะพี่ๆน้องขอแจ้งช่องทางการติดต่อนะคะ โทรโดยตรงที่เบอร์ 0614900116 นะคะ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมพระองค์ไหน EP ไหน แอดไลน์ ID ด้วยเบอร์โทรน้องมาได้เลยค่ะ แก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายยินดีตอบไลน์พี่ๆทุกท่านนะคะ มาเริ่มองค์ที่ 1 ค่ะพี่ๆ องค์ที่ 1 นะคะ พระเหรียญสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ พระเหรียญเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ๆ พระเหรียญหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านค่ะเหรียญนี้นะ อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ รุ่นมหาลาภสวยๆคมๆแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ หมายเลข 1 นะคะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข 2 ค่ะพี่ พระหมายเลข 2 นะคะ เปิดในราคาแบ่งปันที่ 600 บาททุกรูปทุกองค์นะคะพี่ๆ น้องเปิดในราคาแบ่งปันที่ 600 บาททุกรูปทุกองค์นะคะ หากถูกใจอยากจะเช่าบูชาก็สายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ พระหมายเลข 2 ค่ะ หลวงพ่อเอี่ยมค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆ พระหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ พระบ้านพระเหมานะคะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าค่ะเหรียญนี้นะคะ เดิมๆแบบนี้ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆ หมายเลข 2 ค่ะ ไปต่อกันที่หมายเลข 3 ค่ะพี่ๆ พระหมายเลข 3 นะคะ หลวงพ่อขอมค่ะ พระเหรียญหลวงพ่อขอมนะคะ เก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ เปิดแบ่งปันกันที่600บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพระหมายเลข3นะคะ กระดานนี้แบ่งปันกันที่องค์ละ600เหมือนเช่นเคยค่ะพี่ๆลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ ผ่านเข้ามา สนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ หมายเลข4ค่ะพี่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เหมือนจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆเนื้อตะกั่วนะคะ ถ้าน้องพูดผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องก็ดูไม่ค่อยจะเป็นนะคะพี่ๆข้อมูลอาจจะยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้นะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญท้าวเวสค่ะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ พระสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หมายเลข4ค่ะ ไปต่อกันที่หมายเลข5ค่ะพี่ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หมายเลข5นะคะ เหรียญนี้นะคะ ลำดับต่อไปค่ะพี่ๆลำดับต่อไปนะคะ พระหมายเลข6ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ สวยๆเดิมๆค่ะ พระสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ ชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจทุกรูปทุกองค์ก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาไปนะคะ น้องจะพยายามส่องให้เห็นทุกด้านทุกมุมนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชาได้ง่ายขึ้นนะคะ ลูกค้าเก่าน้องขออนุญาตส่งเป็น ลิงก์ ไปในช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ช่องทางไลน์นะคะ ถ้ารบกวนพี่ๆท่านใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะพี่ๆ ไปต่อที่หมายเลข7ค่ะ พระหมายเลข7นะคะ หลวงปู่สุดค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ พระเหรียญหลวงปู่สุดค่ะ ด้านหลังค่ะพี่พ.ศ. 2525นะคะ แบ่งปันกันไปค่ะพี่ๆราคา600บาทเท่านั้นค่ะ หรือพี่ๆท่านใดชอบยกกระดานไปน้องก็ไม่ติดขัดนะคะ ไปต่อที่หมายเลข8ค่ะพี่ๆ พระหมายเลข8นะคะหล่อโบราณแบบนี้ค่ะหนาๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเห็นยันชัดเจนค่ะพี่ๆเหรียญนี้นะคะ พระเหรียญหลวงพ่อทาค่ะ วัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆเหรียญนี้ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆมีคราบขี้เบ้าต่างๆนานานะพี่ๆนะเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันกันที่600บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปหมายเลข9ค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ EP ที่แล้วเปิดเนื้อเงินรอบนี้ขออนุญาตเปิดเนื้อทองแดงเนื้อทองนะพี่ๆนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพระสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะด้านหลังเห็นเส้นสายลายยันชัดเจนค่ะพี่เหรียญที่ระลึกนะคะ เปิดไปที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่พระหมายเลข9นะคะ ลำดับต่อไปค่ะหมายเลข10ค่ะพี่ๆ พระปกโพนะคะปกโพองค์นี้นะคะปกโพ นาคปกพี่ขออภัยค่ะพูดผิดพูดถูก นาคปกค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเนื้อเงินสวยๆแบบนี้นะคะ นาคปกหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ถ้าในวิดีโอยังดูชมไม่ชัดนะคะขอรูปเพิ่มเติมจากน้องได้นะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะองค์ที่10ค่ะเอาไปแบ่งปันค่ะพี่ๆ600บาทเท่านั้นนะคะ ไปต่อกันที่หมายเลข11ค่ะ พระเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆค่ะพี่พระสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะหน้าพระชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังค่ะชมด้านหลังนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ2537ค่ะพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ได้เช่ามาก็นำแบ่งพี่ๆนะคะแบ่งปันกันในราคามิตรภาพเลยค่ะพี่ๆราคาหลักร้อยนะคะ เปิดให้ที่600บาทค่ะพี่เหรียญที่11นะคะ ไปต่อกันที่เหรียญที่12ค่ะ หล่อโบราณค่ะพี่เลี่ยมวินเทจแบบนี้นะคะ หล่อโบราณหลวงพ่อทาค่ะ อยากปิดองค์ไหนอย่าลืมแจ้ง EP และหมายเลขมาให้น้องด้วยนะคะ แจ้งลักษณะท่าทางก็ได้นะพี่นะ ลักษณะขององค์พระมาก็ได้นะ ถ้า พี่ เรียกไม่ถูกนะคะ เผื่อน้องจะจำหน้าพระได้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ หมายเลข12นะคะ ไปต่อด้วยหมายเลข13ค่ะพี่ พระปิดตาค่ะ ปิดตาหลวงปู่จีนพิมพ์แข้งหมอนค่ะ เปียกทองด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะพี่ๆ สวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ แบ่งปันกันที่600บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปหมายเลข14ค่ะพี่ๆ พระปิดตาค่ะพี่องค์นี้ก็สวยๆเดิมๆค่ะ เนื้อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ปิดตาหลวงพ่อเชยค่ะ น่าจะหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะคะ พี่ๆพิมพ์นี้นะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ ไปกันพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะพี่ๆ สวยๆแบบนี้ เปียกทองด้านหน้าแบบนี้นะคะ เปิดที่600บาทเท่านั้น ลำดับต่อไปค่ะพี่หมายเลข15นะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะ รูปหล่อค่ะ เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ดวนที่ฐานนะคะ น้องไม่ได้แกะ กรอบให้นะคะ ขออภัยพี่ๆนะ มีต่อโค้ดนะคะ ที่ฐานมีต่อโค้ดแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่พระสวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆที่องค์ละ600บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปค่ะพี่เป็นหมายเลข16นะคะ พระสมเด็จค่ะ องค์นี้เนื้อสวยๆเดิมๆค่ะพี่ เก่าๆเดิมๆนะคะ หนาปึกเลยค่ะข้างๆค่ะพี่ๆหนามากนะคะ ด้านหลังมีเก่าๆแบบนี้ค่ะ แตกลายงาแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันพี่ๆที่600บาทเช่นเคยค่ะพี่ๆ ลำดับต่อไปหมายเลข17ค่ะ พระ ขุนแผนค่ะพี่ๆ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดแบบนี้นะคะ เส้นสายลายยันชัดเจนค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พระเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ หมุนชมกันให้รอบๆด้านค่ะพี่ด้านหน้าอีกครั้งนะคะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันกันไปเลยในราคา600 บาทค่ะพี่ๆหมายเลข17นะคะ ลำดับต่อไปหมายเลข18ค่ะพี่ๆพระหมายเลข18นะคะ พระปิดตาค่ะ องค์นี้นะคะ ปิดตาสองหน้าแบบนี้นะคะ เนื้อเบาๆเลยค่ะพี่ น้องไม่แน่ใจว่าแบบนี้จะเรียกเนื้ออะไรนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่มีคราบแบบนี้นะคะ เหมือนจะลงรักมานะคะ องค์นี้ ให้พี่ๆนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ600 บาทค่ะพี่ๆพระปิดตาสองหน้าองค์นี้นะคะ เนื้อเบาๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ไปต่อกันที่ลำดับที่19ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ หล่อโบราณสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ เส้นสายลายยันนะคะ เส้นสายด้านหลังยังชัดเจนค่ะ ยังเห็นชัดๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ พระหมายเลข19นะคะ ดูกันที่ฐานค่ะพี่ดูกันที่ฐานนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เปิดในราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆลำดับสุดท้ายนะคะ พระปิดตาค่ะ องค์นี้จะเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ พิมพ์ประกบนะคะพี่ๆดูจาก รอบๆองค์พระนะคะ น่าจะเป็นพิมพ์ประกบนะคะ มีเปียกทองมาแบบนี้ค่ะพี่มีเปียกทองแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้แบ่งปันกันไปที่600 บาทนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ผ่านเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก อยากจะ เพิ่มเพื่อนน้องไว้นะคะ สามารถ แอด ID Line ด้วยเบอร์โทรน้องมาได้เลยค่ะ แก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายและตอบไลน์พี่ๆทุกท่านนะคะ หากพี่ๆท่านใดโทรมาแล้วน้องรับสายช้าหรือไม่ได้รับสายใครนะคะ ไม่ต้องกังวลนะพี่นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีน้องทำงานประจำค่ะ อาจจะรับสายช้าบ้าง ยังไงถ้าน้อง มีเวลาว่างแล้วจะรีบติดต่อกลับไปทันทีนะคะ พี่ๆ บางทีก็ติดงานนะคะ เพราะน้องก็ทำงานประจำด้วยนะคะ EP นี้ หากน้องพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปต้อง กราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้แก้วตาพระเครื่องขอตัวลาก่อนค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ